ความสัมพันธ์ของไทยและภูฏาน เปรียบเสมือนบ้านพี่เมืองน้อง มีความใกล้ชิดกันอย่างลึกซึ้งในทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นการปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ผู้คนดำรงชีวิตด้วยอาชีพเกษตรกรรม มีความเป็นอยู่ที่เรียบง่าย มีศาสนาพุทธเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ และมีวัฒนธรรมที่คล้ายคลึงกัน จนหล่อหลอมให้ผู้คนทั้งสองประเทศมีความอ่อนน้อม และมีจิตใจงดงาม ดังที่เห็นในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนราชอาณาจักรภูฏาน ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่น จากสมเด็จพระราชาธิบดี และสมเด็จพระราชินีแห่งภูฏาน ที่ทรงมาถวายการต้อนรับด้วยพระองค์เอง และมีการถวายผ้าแพรคล้องพระหัตถ์ แสดงถึงความปรารถนาดีจากผู้ให้ถึงผู้รับ อีกทั้งในเส้นทางการเสด็จพระราชดำเนิน มีประชาชนชาวภูฏานเฝ้ารับเสด็จ พร้อมโบกธงชาติของสองประเทศตลอดเส้นทาง และภูฏานยังได้จัดกิจกรรมต่างๆ ที่สะท้อนถึงการเทิดพระเกียรติ ความเคารพ และให้การดูแลดุจคนในครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นการประดับลาดพระบาทด้วยข้าวสารย้อมสี อันแสดงถึงการเทิดพระเกียรติสูงสุด ด้วยข้าวเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตของชาวภูฏาน การนำพืชพันธุ์ธัญญาหารออกมาต้อนรับ อันแสดงถึงความเคารพ และการจัดการแสดงทางวัฒนธรรม ทั้งรูปแบบพื้นถิ่นของภูฏาน และการผสมผสานระหว่างการแสดงพื้นบ้านไทย และกลิ่นอายของภูฏาน ที่ให้ความรู้สึกเหมือนไม่ไกลจากประเทศไทย นอกจากนี้ ทั้งสองพระองค์ยังได้ทอดพระเนตรการสาธิตกีฬายิงธนู กีฬาประจำชาติ และยังเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตของชาวภูฏานด้วย ทั้งยังมีการจัดพิธีกรรมทางศาสนา ด้วยคณะบรรพชิตของทั้งสองประเทศ เจริญพระพุทธมนต์เพื่อถวายพระพรชัยมงคล ด้วยความงดงามและคล้ายคลึงทางวัฒนธรรมของสองประเทศ เป็นสิ่งที่สะท้อนถึงมิตรภาพ และสัมพันธไมตรีอันแน่นแฟ้นที่จะยั่งยืนและยาวนานตลอดไป